มาแล้วมาแล้วเฟรชชี่ทั้งหลายสบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้พี่มาขยายความให้น้องหน้าใหม่ทั้งหลายได้รู้จักกับคำว่า ประถมนิเทศนักศึกษา น้องๆหลายคนผ่านมัธยมมาแล้ว ก็อาจจะคุ้นเคยกันมาบ้างกับคำว่าประถมนิเทศ แต่ในช่วงมัธยม ช่วงประถม การประถมนิเทศส่วนใหญ่จะเป็นการแจกตารางเรียน พี่พูดถูกไหมล่ะ แต่ว่าประถมนิเทศนักศึกษาไม่ใช่เป็นเพียงแค่นั้น อยากรู้ว่าเป็นยังไงมาดูกันเลย ปฐมนิเทศนักศึกษา เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยสำหรับนักศึกษาใหม่ในแต่ละภาคปีการศึกษา ในการเข้ามาร่วมเรียนรู้และรับฟังการถ่ายทอด บรรยายวิทยากร ทางมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจจะเป็นการแนะนำมหาวิทยาลัยที่เราได้เข้าการศึกษา เป็นการทำความรู้จักอีกทั้งเหมือนกับการประถมฤกษ์ต้อนรับนักศึกษาใหม่สู่การศึกษาระดับอุดมศึกษา ทั้งนี้นอกจากจะเป็นการทำความรู้จักและเตรียมพร้อมการเป็นนักศึกษาใหม่แล้วหากถามว่าประถมนิเทศนั้นมีแค่นักศึกษาใหม่อย่างเดียวหรือเปล่า สามารถบอกได้เลยว่าไม่เพียงแต่นักศึกษาใหม่เท่านั้น ผู้ปกครองของนักศึกษาเองในบางมหาวิทยาลัย ทางคณะก็อาจจะจัดประถมนิเทศภายในอีกเช่นกัน ซึ่งประถมนิเทศผู้ปกครองอาจจะมองว่าในระดับอุดมศึกษาอาจจะไม่คุ้นเคยกับการที่ผู้ปกครองจะเข้าถึงสถาบันเหมือนดังกับประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษา ด้วยเหตุนักศึกษานั้นมีวัยที่เข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ปกครองอาจจะลดภาระในการดูแลน้อยลง แต่ทางมหาวิทยาลัยได้มองเห็นว่าผู้ปกครองเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้พัฒนานักศึกษาที่ดีได้ และทำให้ผู้ปกครองใกล้ชิดกับสถาบันและคณะที่นักศึกษาหรือบุตรหลานของท่านที่เล่าเรียนอยู่มากขึ้น จึงทำให้มีการปฐมนิเทศผู้ปกครอง ยังไงล่ะ น้องใหม่ทั้งหลาย ปฐมนิเทศเหมือนกับในโรงเรียนที่เราเคยเจอกันมาก่อนไหม ไหนใครได้ไปปฐมนิเทศมาแล้ว มาเล่าให้พี่ฟังหน่อย สนุกมากแค่ไหน เขียนใต้คอมเมนต์และแชร์เรื่องราวให้เพื่อนๆมาอ่านกันค่ะ